สวัสดีครับ สวัสดี FC ติ่งแมคโครทุกท่านครับ ยังอยู่ที่วัดขนอนครับ ตอนนี้ step 2แล้วครับ หลังจากที่ปั้นคัน แล้วก็ลงไป เสริมคันแล้วก็เดินแนวนะครับ นี่กันน้ำมาได้ระดับหนึ่งแล้ว โอ้โห2 วันแรกนี่น้ำเต็มชั้นนี้เลยนะ ขุดไปเมตรเดียวนี่น้ำโอ้โห อันนี้เริ่มแห้งนะครับ เพราะว่าตั้งเครื่องดูด แล้วก็ล้วงลึกลงไปนะ นี่ สู้น้ำนะครับ และรอบๆยังเป็นน้ำอยู่นะ นี่โอ้โหทุ่งนาเห็นไหม เห็นน้ำไหม ก็ถือว่าโชคดีที่ผม กั้นคันได้ทัน แล้วก็ ก่อนที่น้ำจะเดินล่างเยอะนะครับนะหมุนรอบเลย360 องศาเลย นะครับ แล้วก็มีเครื่องเฮียซื้อเครื่องให้พอดี นะครับ แต่ก็ลึกอยู่ ทีนี้น้ำก็จะค่อยๆเขาเรียกอะไรงวดเหรอ <laughs> น้ำก็จะลงลึกลงไปเรื่อยข้างบนนี่ก็จะแฉะแล้ว2 วันแรกนี่ข้างบนนี่น้ำครึ่งหัวเข่า นะชั้นเนี้ยน้ำครึ่งหัวเข่านะ ทีนี้ก็เดินแนวเลย ถือว่าประมาณ3 เมตรนะ ก็คราวที่แล้วก็ยัดดินคันนี่นะเผื่อไว้แล้วเดี๋ยวค่อยมาแต่งอีกที กะให้แห้งพอดีนะครับ เอาคันคร่าวๆนะครับด้านนี้ก็เสริมไปแล้วสูงเท่ากันแล้ว น่าจะ เมตร 60แล้วมั้งเนี่ย ความสูงของคันนะแต่ไปทางโน้นก็จะเตี้ยลง เพราะว่าที่ตรงนี้ต่ำสุดนะครับแล้วก็ มีน้ำเยอะสุด <laughs> น้ำก็เข้ามาดีจังเลย แต่ว่าดูดตู้ก็ค่อยๆงวดไปนะครับ ตรงโน้นก็จะเป็นหลุมล่อน้ำไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะเปิดบ่อให้กว้างออกไปนะทีนี้น้ำก็จะ งวดลงเรื่อยๆนะครับน้ำก็จะมาอยู่ชั้นลึกนี่อย่างเดียว พอเยอะเกินขนาดก็ดูดออกไป น่าจะความลึกน่าจะใกล้เคียงอยู่แล้วครับ ตอนเช้ามาเนี่ยน้ำสีเขียวเลย นะพอเย็นนี่รถทำงานแล้วก็ขุ่นหน่อย <laughs> ก็พอได้ทำงานกันครับ <laughs> ต้องหาวิธีนะ อยู่กับน้ำ หาวิธีแก้ไขไป ต้องไล่สเต็ปไปอย่างเงี้ยครับหลุมล่อนะครับแล้วก็มาทำรางให้น้ำตก นะครับตรงจะมีที่ลึกนะครับแล้วก็ทางโน้นเป็นที่ตื้น เพื่อตอนเช้าพอดูดน้ำที่ลึกนะครับตรงที่ตื้นเราได้ทำงานได้ไม่ต้องคอย ไม่อย่างนั้นมาคอยให้ดูดน้ำพอดีอะครึ่งวัน <laughs> มาก็สายแล้ว <laughs> ก็เลยดูดน้ำตรงที่ลึกนะครับพอตรงนี้ น้ำน้อยยุบลงเราก็ตักตรงนี้ได้นะครับก็วางแผนให้ทำงานได้ นะครับ ก็ เดี๋ยวก็ลงกันเรื่อยๆนะครับ มี ตอนนี้ก็ใช้รถทอยดินไปตรงนู้นก่อนนะครับ หลักๆก็คือสู้กับน้ำนี่แหละ แต่ก็น้ำก็เริ่มงวดลงไปแล้ว ไปอยู่ชั้นล่างแล้ว ก็จะไม่เป็นปัญหากับรถวิ่งเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ยุบนะครับ ครับ มาต่อคลิปหยุดไป <laughs> 1 วันเดี๋ยวมาต่อคลิปให้ก่อนนะครับ แล้วก็ช่วงที่ตัก เปิดให้กว้างเนี่ยไม่ได้ต่อคลิปสักที <laughs> รีบๆนะครับ แล้วก็ เครื่องมีปัญหาบ้างนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดู เดี๋ยวไปดูเครื่องนะครับ นี่จั่วหัวไปก่อน <laughs> ไม่จั่วหัวแล้วนี่มันต่อคลิปแล้วกาคลิปแล้วนะ นี่หลังจากที่เราล้วงไส้ลงไปนะครับล้วงช่วงกลางขยายออกไป นะ น้ำเขียวเลยนะครับ นี่น้ำเขียวเลยนะครับ ความลึกให้ได้นะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยแห้งแล้ว เนี่ยนะ แล้วเพราะว่าชาวนาเขา หว่านข้าวแล้วเขาจะปล่อยน้ำออกนะน้ำค้างเขาแห้ง พอเริ่มแห้งนะครับ ก็ดีหน่อยน้ำจะไม่เกิดแล้ว ทีนี้น้ำจะซึมล่างอย่างเดียว แต่ปัญหามันก็คือ <laughs> ไอ้เครื่องนะครับเครื่องที่เฮียซื้อมาเนี่ยมันเป็นตัว6แรงครึ่ง กำลังมันไม่พอนะครับ มันสู้ไอ้เครื่องแดงไม่ได้ มันเร่งสุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวให้ดูหน้างานคร่าวๆก่อนนะครับ นี่ เปิดไปแล้ว น้ำมันยังอยู่อีกเป็นเมตรนะครับ ตอนเนี้ยมันต้องน้ำมันต้องลงไปให้เหลือประมาณ30เซนหรือ30เซนเราจะได้เก็บพื้นบ่อได้นะครับ คือว่าเราจะได้เอาเปียกๆเนี่ยใส่รถปนไปนะครับ ไว้บนนะครับ เอาแห้งไว้ล่าง เอาเปียกไว้บน มันจะได้ขนไปพื้นบ่อมันจะได้ เรียบๆสวยๆเสมอกันหน่อยนะครับ เพราะว่าดูน้ำมันเครื่องไม่ไหวนะครับ ทีนี้ <laughs> ใช้ไปก็ยิ่งไม่ไหวใหญ่ ร้อนระดับดูระดับเหมือนกำลังไม่พอนะครับ เนี่ยผมก็เลยเอาเครื่องผมมาเปลี่ยนดู แต่ของผม ท่อมันสั้นนะครับ ก็เลยเอาเครื่องมาอย่างเดียว แล้วก็ใช้ท่อของเฮีย นะ เป็นตัว เครื่องแดง7แรงนะ มันก็ห่างกันแค่นิดเดียวนะ แต่ว่าเครื่องเนี่ยตอนนี้ยังเร่งไม่สุดนะครับ7แรง แต่ของเฮียเขา6แรงครึ่งนะ ลอง คุยกับของอาจารย์ส่ง อาจารย์ส่งเขาบอกว่า แรงเครื่องไม่น่าจะไม่พอ แต่ความจริงไอ้เครื่องของเฮียเขาเนี่ยตัว6แรงครึ่งเนี่ยแพงกว่านะครับ แพงกว่าของผมนะครับ เพราะว่าเหล็ก เขาเรียกว่าอะไร คุณภาพของเหล็กของอะไรมันดีกว่า แต่กำลังไม่พอเวลาดูดน้ำนะครับ อันนี้ก็มาดูของผมเนี่ย เพิ่งจะมาเปลี่ยนกันวันนี้นะครับ ก็ดูว่าจะดับไหม <laughs> ของเฮียเขาร้อนแล้วดับร้อนแล้วดับ ผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ น่าจะกำลังเครื่องไม่พออย่างอาจารย์ส่งเขาว่านะก็เลยลองเอาตัวของผมมา ของผม7แรงของเขา6แรงครึ่ง แต่7แรงเนี่ยถูกกว่า เพราะว่าเกรดของเหล็กที่มาทำเครื่องเนี่ยมันไม่ดี ไอตัว6แรงครึ่งเนี่ยจะเป็นเกรดดีกว่านะครับ แต่ผมมาลองติดเมื่อเช้าเนี่ยเพิ่งลองวันนี้แหละ หลังจากที่ ดูดน้ำไปแล้วมันไม่แห้งสักทีก็เลยทำงานลำบากนะครับมันจะเละ ก็เลยต้องเอาเครื่องมาลองดู แต่เร่งยังไม่สุดนะครับเนี่ยตัว7แรง เครื่องแดงนะครับ เร่งยังไม่สุด เครื่องสีแดงครับของเฮียเขาสีส้มที่ถอดวางอยู่ข้างๆนะ เดี๋ยวเข้าไปใกล้จะไม่ได้ยินเสียงเนี่ยตัวนี้สีส้มตัวนี้สีแดง เนี่ยเร่งยังไม่สุดแต่ตัวสีส้มของเฮียเนี่ยเร่งสุดเลยไม่งั้นน้ำไม่ขึ้น อันนี้เร่งยังไม่สุดเกือบสุด ก็เท่ากับว่ากำลังอะเหลือแล้ว น้ำก็ออกพอกันแล้ว ถ้าเราจะไม่เร่งสุดเพราะว่าเร่งสุดมันก็จะกินกำลังเครื่องแล้วก็ มันจะทำให้เครื่องร้อน ร้อนแล้วก็อาจจะดับเหมือนที่เป็นนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ ผมซื้อมาก็ยังไม่เคยใช้ดูดน้ำลึกขนาดนี้ครับประมาณ4เมตร แต่น้ำที่ออกเนี่ยมันใกล้เคียงกันแหละ เนี่ยความแรงของน้ำที่ออกครับ ให้มันออกประมาณนี้แล้วก็ไม่ดับให้มันดูดได้ตลอด จะได้แห้ง คลิปนี้ก็เลยเป็นการฝาก สำหรับ FC ที่จะซื้อเครื่อง <laughs> แต่เดี๋ยวคอยดูคลิปหน้าก็ได้ว่ามันจะร้อนแล้วดับไหม ถ้าคลิปหน้ายังใช้เครื่องตัวนี้อยู่ก็แสดงว่าตัวนี้ดี แต่ดูอะเสียงเครื่องอะมันไม่เคกนะ เสียงเครื่องอะมันจะนิ่มกว่ากัน นะระหว่างตัวนี้กับ ตัว6แรงครึ่ง ตัว7แรง จะนิ่มกว่า ก็สังเกตจากต้นคลิปได้ต้นคลิปอะยังใช้ตัว6แรงครึ่งอยู่นะครับ อันนี้ คลิปท่อนหลังนี่มันเป็น ตัว7แรงแล้ว เอาสรุปว่าไม่ดับนะครับ ใช้ได้นะครับดับก็ตอนน้ำมันหมดเพราะว่ารถไอ้เครื่องมันเอียง ถังมันเอียงน้ำมันจะหมดบ่อย แต่ว่ายุบเป็นเมตรแล้วครับเกือบจะใช้ได้แล้วครับนี่ก็เริ่มตักได้แล้ว โอเคใช้ได้แล้วนะน้ำยุบไปแล้ว <laughs> เครื่องแดง7แรงนะครับ ชนะแบบใสๆ <laughs> เร่งเกือบสุดเหมือนกันสุดเลยครับถ้าไม่สุดแล้วมันเครื่องมันไม่เรียบมันกระพือกระพือ ถ้าเร่งสุดแล้วก็ไม่ดับครับ ใช้ได้เลยอันนี้ดูด ดับตอนน้ำมันหมดอย่างเดียว เกือบจะแห้งแล้วครับ เกือบจะทำงานได้แล้วอีกนิดนึง
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ